สวัสดีเจ้า ใหม่สุงค่ะ สวัสดีค่ะ มีพี่น้องที่อยู่เมืองปั่นเจ้า คอมเมนต์มาใน TikTok แล้วก็ใน Facebook นะเจ้า รวมถึง Instagram ของพี่โอเด็ตนะเจ้า บอกว่าอยากฟังเพลงใจ๋ถึงเมืองปั่น พี่โอเด็ตก็บอกว่าเดี๋ยวรอมีเวลาพี่โอเด็ตจะไปฝึกร้อง ตอนนี้เขียนเนื้อมาแล้วนะคะ เขียนเนื้อเป็นภาษาไทยมาแล้ว เพราะพี่โอเด็ตอ่านภาษาเลขไตไม่เป็นนะคะเนาะ ต้นฉบับเป็นของพี่จายมูนะเจ้า ของจายมูเจ้า ชื่อว่าใจ๋ถึงเมืองปั่น อาจจะร้องไม่เพราะนะ อาจจะร้องไม่แคม อาจจะร้องความหม่ำชัดค่ะ ใหม่สูงพี่น้องใต้ขอบกูกอตึงเซงค่ะ ใหม่สูงพี่น้องก้นเมืองจอมค่ะเนาะ อ่า มีพี่น้องที่อยู่เมืองปั่นค่ะ ย้อนความมาบอกว่าขอปีโอเด็ตถ่อมความใจ๋ถึงเมืองปั่นไรก่อ ปีโอเด็ตว่าปีโอเด็ตอ่านเลขใต้อำไล ตอนนี้เขียนเป็นภาษาภาษาไทยแล้ว เดี๋ยวจะฮ้องปั๋นค่ะเนาะ โอเคนะคะ อาจจะไม่เพราะนะคะ อาจจะร้องไม่ชัดไม่ถูกต้อง ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ขออภัยพี่ใจมู เอฟ ซี พี่ใจมู แล้วก็พี่น้องไตเฮาเขากูก็ตึงเซง ขออภัยนะเจ้า อ่ะ เดี๋ยวจะร้อง ฝึกร้องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวร้องปั่นเนาะ <coughs> ลีมนลีเซอลีเจาะ ลิงเบิงลงหนังยีแสงก่อเฮา เป็นปอยเป็นลามกูปี หึงมีลองตังไลขี้ไหม พองมือปานอ่อน กิ่งซ้อนเล็กลายเป็นเมาหาย ใจแลบ มีจูลงลง ลินตีพังฮกพังเฮ ปันจัดเป็นก้นก็อันแหล่เมือง ปียาวยาวขาวก็หึง ไล่สองไปมาจอยขึงลอย พรปุนเมื่อมา ตาการวานเมืองปองปางมา กาดเย็น เฟฟายแขนหาย ใจถึงวัดพารา จ้องลอยมวยต่อ ใจถึงแทงกองมู นางยีแสงก่อ ใจถึงที่ห้องเห็น เฮาสอนปิญญา ใจถึงที่เฮาหา ไล่นางอุบกัน ตายเหงาไม่สามสา ทุงปัดวางเยานังซอหิมกัน ลาดความหักอ่อนเฮา จูกัน ตีกัดเย็นวันหนึ่งอยู่ เตไลแผ่วหมกันอยู่นาง เท่าเยาก็ปอห่มสู่ สั่งจูเงาเฮาหานเจ้าผู้ไหน อันใครเตเมอ จ้องการใจนางมันนางใจ โกคำ หงแปดสู่หึง ขอเวลาไปฝึกมากกว่านี้ ขอเวลาฝึกให้มันลิ้นให้มันอะไรมันไปมากกว่านี้ แล้วก็จะมีโอกาสจะร้องปั๋น ปี้น้องเมืองปั่น ปี้น้องไตเฮาเขากู้ก่อตึงเซงค่ะเนาะ โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่ะ อยากฟังเพลงสางค่ะเนาะ อยากฟังเพลงปี้โอเด็ต แกะเพลงสัง ร้องความเพลงไตเพลงสัง คอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์กันละกันนะคะ โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่ะ ไปแล้วค่ะ